สวัสดีครับเจอกันอีกที่นึงนะครับในส่วนของการหัดเล่นพิณอ่าอ่ามือใหม่สายแบ่งนะครับอ่าส่วนใหญ่จะมาแบ่งปันในส่วนของการหัดเล่นพื้นฐานที่พอมีความรู้ก็มาแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่ารอบนี้หรือว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะมาแนะนำแบ่งปันในส่วนของ อ่าการตั้งสายพิณอาจจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่นะที่บ่มี tuner เขาจะมี tuner ตั้งนะตามหลักสิมี tuner ตั้งมันสิแม่นนะครับแม่นกว่าแต่ว่ามื้อนี้เราเอาในส่วนที่บ่แม่นปานใดนะครับแต่ว่าให้ใกล้เคียงหรือว่าอาจสิแม่นเลยก็บ่แน่ใจนะครับบางคนอาจสิหูเที่ยงหูตรงกับดนตรีก็สามารถตั้งได้นะครับเอาง่ายๆก็คือฟังเสียงดนตรีใส่นะครับเราเปิด sound ดนตรีที่เราต้องการเล่น บ่ว่าจะเป็นคีย์ใดก็ตามนะครับคีย์ใดก็สามารถตั้งใส่ได้นอกจากมันสูงหลายตั้งตั้งสูงก็บ่ได้นะครับมันสิสายสิขาดเรื่องของเรื่องแต่ว่ามันสามารถตั้งได้ทุกคีย์ว่าง่ายนะครับนอกนอกจากว่าสายมันสิขาดไปก่อนนะครับมันเสียงคีย์สูงเกินไป กรณีนี้ที่ผมเสียแนะนำก็คือถอดอันนี้ออกเลยนะครับถอด บ่ต้องใส่ tuner นะครับ บิดให้เพี้ยน มันจะเป็นบันทีครับปกติ เสียงมากเสียงมากนะครับ นะครับเสียงคีย์มันจะประมาณนี้นะครับคีย์ A minor นะครับ มันจะประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะครับบัดนี้เฮาสิเอาออกเฮาสิเพี้ยนลงนะครับเพี้ยนให้มันเพี้ยนนะครับ กะ อ่าให้มันเพี้ยนก็เลยเฮ็ดแบบนี้ครับกับบิดลงเลยครับ จะได้ก็ได้บิดไปเลยครับ อันนี้คือเพี้ยนกรณีที่เฮาเฮาเฮาไอ้ เฮาไอ้ เสียงจีสักนิดนึงขออภัยนะครับ ไอ้เฮา เอ่อเฮาบ่ได้ตั้งสายมาประมาณนี้นะครับก็สามารถมา อันนี้เพี้ยนอยู่แล้วครับ <laughs> มันเพี้ยนครับ ถ้าเล่นสายเดียวมันบ่เพี้ยนหรอกเพราะว่าสายเดียวมันเล่นได้นะแต่ว่าเล่นควบคู่กับหลายๆสายมันสิพลาดครับ อ่านี่มันคือเพี้ยนนะครับอ้าวมาเบิ่งครับว่า ว่าเราจะตั้งแบบใด เราก็ตั้งเราก็เปิดดนตรีขึ้นมานะครับเปิดดนตรีขึ้นมาเลยอ่าเอาคีย์ที่เราต้องการนะครับปึ้ง ให้อาจารย์เริ่มต้นนะครับ ตึงเดี๋ยวผมบอกวิธีการนะครับบอกแบ่งปันกันในส่วนวิธีการ ตึงนี่ฮะ ตึง ฟังเบสนะครับตึงของดนตรีนะครับ ตึงอ่าโอเค พอตึงตึงตรงไหนเขากระดีดตรงนี้ใส่ สายสองเลนอ่าตั้งสายสองก่อนนะครับสายสองสายแรกก็คือตั้งสายสองใส่เลยนะครับ บิดสายสองใส่เลยครับเขาก็หมุนตัวนี้ลูกบิดแล้ว ให้มันเข้ากับตึงหันอ่าลองมั้งครับ อันนี้มันต่ำอันนี้ต่ำไป บิดขึ้นเรื่อยๆบิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดีดไปเรื่อยนะครับจนกว่าเสียงที่ตรงกันกับอ่าดนตรีนะครับ หรือใกล้เคียงก็ได้ใกล้เคียงก็ได้นะครับเอา สูงหรือต่ำ อันนี้ต่ำเกินไปขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อย หากันแบบสดๆนะครับนะตึง ใกล้เคียงบ่ หลับตานะครับพยายามหลับตามันจะสีหูนะครับฉะนั้นมันสีสมาธิบ่มีนะครับ อาจารย์พยายามหลับตาหลับตามันสิได้ยินชัดเจนนะครับคันบ่หลับตาก็ได้คือกันแต่ว่ารู้สึกว่าสมาธิสิบ่ได้ปานใดนะครับคันเฮาใหม่ๆเฮาหลับตาเลยครับหลับตาฟังเสียงอย่างเดียวครับบ่ต้อง บอกแวกนะครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ใกล้เคียงยังยังเพี้ยนอยู่ยังเพี้ยนอยู่ เอาไหมลองมั้งครับ อ้าวเอาเป็นว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับเอาแค่นี้ก่อนอาจจะบ่ตรงเป๊ะแต่ว่า แต่ว่ามันได้วิธีการอยู่นะครับเอาเอาเป็นว่าแค่นี้ก่อน มันจะบ่เสียเวลานะครับเดี๋ยว ได้เนาะครับเนาะได้แล้ว อันนี้สูงเกินไป สูงเกินไปตามลงมาครับตามลงมา อ่าถือว่าเป็นการได้แล้วนะครับบาดนี้ บาดนี้ต่อมาบ่ต้องใช้ดนตรีนะครับอาจารย์บ่ต้องใช้ดนตรีเลยเพราะเขาได้นี่แล้ว สายหลักก็คือหลักอ่าตัวอ่าโน้ตหลักของของคีย์ก็คือสายสองนะครับของพิณนะครับกรณีพิณนี่ก็โน้ตหลักก็คือสายสอง อ่าสมมติว่าได้แบบนี้แล้วอ่าสมมติมันตรงกับดนตรีแล้วเอ้ยดีดได้แล้วเขาดีดสายหนึ่งดีดใส่กับดนตรีเบิ่งแล้วบางหันเนี่ยว่ามันได้นะครับอาจารย์ก็ใส่วิธีการใช้วิธีการดีดสาย สายสองควบกับสายหนึ่งนะครับโดยที่กดสายสองช่องที่ห้า พอเขาได้สายสองเป็นหลักแล้วโอเคแล้วนะครับดีดสายสองช่องที่ห้า อ่า กดสายสองแล้วก็ดีดสายสายหนึ่งนะครับแต่ว่าใส่ช่องที่ห้านะครับคล้ายๆกีตาร์นะครับอันนี้คล้ายๆกีตาร์วิธีการตั้งหลักการเดียวกันกับกีตาร์นะครับแต่ว่ากีตาร์มีหกสายเนาะ กันไล่ขึ้นไปทั้งหกสายแต่ว่านี้มันเป็นแค่สามสายเขาก็เล่นประมาณนี้ครับ มันก็เป็นคล้ายๆครับว่าสายหนึ่งสายสองของกีตาร์นั่นเองนะครับวิธีการตั้งคล้ายๆกันบางคนเคยตั้งกีตาร์กับสีหูนะครับ ดีดเลยครับสายหนึ่งไอ้สายสอง ดีดให้มันเสียงเดียวกันนะครับแต่ว่านี่มันเสียงต่ำกว่า อันนี้สูงกว่าอันนี้ต่ำกว่าสายหนึ่งต่ำกว่าเท่ากับสายหนึ่งมันมันต่ำเท่ากับบิดขึ้นมา ผมบิดลงขออภัยผมบิดลงบิดขึ้นนะครับ หลังก็มากดบิดเบื้องหลังก็มากดนะ เทปไปเรื่อยเทปแบบนี้ครับ ยังเสียงบ่ตรงกันนะครับต้องให้เสียงตรงกันเลยนะครับเสียงคีย์เดียวกัน ยังต่ำอยู่นะครับบิดขึ้นมาครับ อ้าวกดผิดช่อง บิดขึ้นมาครับ บิดขึ้นมาครับ ใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วเอาบิดขึ้นมาครับ ซ่าซ่าว่าตรงฟ้าวนะอันนี้ผมเฮ็ดเฮ็ดเป็นคลิปกันเลยตรงเร่งนิดนึง ใกล้เคียงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ย่างมันได้แหละแต่ว่ามันบ่บ่บ่ได้เต็มที่ ย่างขึ้นมาอีกนิดนึงครับ หูหูสึกว่ามันใกล้เคียงแล้วนะครับ โอเคดีใส่กัน ได้แล้วครับเรียบร้อย ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียง เห็นบ่ครับมันสิบ่เพี้ยนนะครับมันสิได้เลยครับ แต่ว่าทั้งเทิงบัดนี้ <laughs> มันบ่ได้มันบ่ได้ต้องตั้งสายบนนะครับวิธีการอันนี้วิธีการตั้งสายหนึ่งกับสายสองเรียบร้อยแล้วครับเนาะกดช่องที่กดช่องที่กดสายสองช่องที่ห้าแล้วก็ดีดสายหนึ่งใส่ ตั้งจนกว่ามันจะเสียงเดียวกันนะครับก็คือคันมันต่ำกับบิดขึ้นคันมันย่อน คันมันเสียงสายหนึ่งต่ำกับบิดขึ้นหานะครับบิดขึ้นเสียงต่ำขึ้นสูงคันมันย่อนอยู่เอ้ยคันมันสูงอยู่กับบิดลงนะครับเบาลงให้มันได้เสียงเดียวกันนะครับก็คือดีดกดสายสองและดีดสายสองใส่กับสายหนึ่ง มันก็สิได้ ได้เรียบร้อยบัดนี้เรามาตั้งสายสองไอ้สายสามใส่กับสายสองบัดนี้ครับ สุดท้ายคือใส่สายสามนะครับตั้งสายสามใส่กับสายสองก็คือหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าจากช่องที่ห้ามามาเป็นช่องที่สี่กดสายสอง ช่องที่อ่าสายสามช่องที่สี่นะครับแล้วก็ดีดใส่สายสอง บ่ได้ก็หลักการเดียวกันก็คือบิดขึ้นไปนะครับอันนี้มันต่ำต่ำไป นี่มันสูงเสียงสองนี่เสียงเสียงสูงนะครับ พอมันตั้งได้คีย์แล้วมันสิเสียงสูง มันสูงกว่านะหมายความว่ามันมันเสียงมันตึงกว่าว่าซั่นเถาะ เฮากะใส่วิธีการตะบิดสายสองขึ้นไอ้สายสามขึ้นหานะครับ บิดขึ้นนะครับบิดขึ้นเพราะมันต่ำกว่านะครับมันต่ำกว่ากับบิดขึ้น กดช่องที่สี่สายสามช่องที่สี่แล้วก็ดิ มันสูงเกินไปในในบิดเกินแล้วครับบิดเกินไป ต่ำลงมาครับต่ำมาผมถือว่าสูงเกินไป ใกล้เคียงแล้วใกล้เคียงแล้วลงมาอีกครับใกล้เคียงแล้ว เบิ่งก่อนมันเลยแล้วบ่ ลงมาอีก ลงมาอีก <laughs> ต่ำเกินไป อ้าวขึ้นไปขึ้นไปมันเลยมา อ่ามันจะเป็นกลับไปกลับมาประมาณนี้ครับคันเฮาบ่คันเฮาเล่นเร็วก็สิประมาณนี้คันช้าๆมันก็สิค่อยๆไหลขึ้นไปหาเจอพอดีนะครับ ผมไปค้ำหาให้นะครับ ใกล้เคียงแล้วนิดนึงนิดนึงขึ้นไปนิดเดียวครับนิดเดียว เนี่ยนี่ได้แล้วครับ อ่านิดนึงนิดนึงนิดนึง ได้ครับถือว่าได้นะครับ อาจจะบ่เป๊ะนะอาจจะบ่เป๊ะอันนี้เป็นการเฮ็ดคลิปนะครับก็ให้ที่จริงให้มันเสียงเดียวกันที่สุดเท่าที่เฮ็ดได้นะครับอาจารย์ เอาให้ใกล้เคียงที่สุดหรือว่าเสียงเดียวกันที่สุดเท่าที่เฮ็ดได้กันแล้วกัน บัดนี้เรามาลองเล่นเบิ่งครับว่ามันได้บ่ อ่ามาลองเล่นใส่ใส่ดนตรีหรือว่าเล่นธรรมดาก่อนเล่นสาม สามเส้นเลยก็ได้ครับ นี่คือวิธีการเช็คนะครับอ่าเรียบร้อยสายสองกับสายหนึ่งเรียบร้อยได้บาดนี้สาย อ่าสายสามได้และบ่สายสามบ่ทันดีดบ่หั่นนี่เฮาดีดแค่สายสอง กับสายหนึ่งนะเป็นเป็นโน้ตเป็นอ่าลายนะครับ บัดนี้มาเล่นสาย บนนะครับ อ่า นะครับ หรือแบบนี้ก็ เนี่ยได้แล้วครับ อ่าไล่ทั้งสามสายก็โอเคแล้วก็ใส่ได้นะครับเป็นการใส่ได้แค่นี้เองนะครับในการตั้งสายพิณโดยที่ไม่ต้องใช้ tuner นะครับง่ายๆก็คือวิธีการนี้แหละครับง่ายสุด นี่คือการไล่ครบสามสายเลยนะครับก็คือบ่เพี้ยนหลายหรือว่าเพี้ยนหน่อยหรือว่าตรงเป๊ะนะครับประมาณนี้นะครับก็คือสามารถเล่นใส่ดนตรีได้อ้าวดนตรีมา เอาไหมครับ นะครับประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันในส่วนของการแบ่งปันข้างหน้ากันแล้วกันครั้งนี้ลากันไปก่อนคลิปมันยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างหน้านะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์คันมีประโยชน์กะเอาไปใส่งานนะครับคันไม่มีประโยชน์กะหรือว่า คนที่หูแล้วก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆอยากให้ไปลองใส่เบิ่งนะวิธีการ ตั้งสายในดอกนะครับเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้านะครับครั้งนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ